สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับสำหรับในคลิปนี้มีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะเป็นวิธีการสมัคร Shopee Affiliate กันนะครับ เพื่อรับค่าคอมกันนะครับ โอเคนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็จะทำผ่านส่วนของแอปพลิเคชัน Shopee ที่มือถือของเรากันนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันได้เลยครับ เริ่มต้นนะครับไปที่ Shopee แอปพลิเคชัน Shopee ที่มือถือกันรถครับ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับ เราจะเข้ามาส่งหน้า Shopee ของเรากันนะครับ เมื่อเข้ามาส่งหน้า Shopee กันแล้วนะครับ ไปที่สังเกตแถบเมนูทางด้านล่างนะครับ ที่เขียนว่าฉันนะครับ ด้านล่างซ้ายมือนะครับ เมื่อคลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาส่งหน้าฉันกันนะครับ หลังจากที่เข้ามาแล้วนะครับ ก็ทำการเลื่อนเลื่อนลงไปนะครับ เลื่อนลงมาที่กิจกรรมอื่นนะครับ จะเจอส่วนของแถบเมนูนะครับ ที่เขียนว่า Shop เอ่อโปรแกรม Affiliate นะครับ ก็ให้เราทำการคลิกโปรแกรม Affiliate กันได้เลยครับ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับ เราจะเข้ามาส่งหน้าการลงทะเบียน Shopee Affiliate กันนะครับ ก็ในขั้นตอนนี้นะครับ ก็จะมี รายละเอียดให้เลือกกันนะครับ ในส่วนของรายละเอียดแรกนะครับ ก็จะเป็นส่วนของรายบุคคลนะครับ ก็ถ้าเป็นองค์กรก็ใช้เป็นองค์กรนะครับ ก็หลังจากนั้นเลือกช่องทางการโปรโมทนะครับ ก็สามารถเราสามารถจะเลือกได้นะครับ แต่ตัวนี้ผมจะใช้เป็น Twitter แล้วกันครับ นี้ผม Copy มาแล้วนะครับ หลังจากที่เราใช้ใส่ลิงก์ไปแล้วนะครับ ก็คลิกยืนยันกันโลดครับ หลังจากที่ยืนยันกันแล้วนะครับ ก็ ใส่ในส่วนของ เบอร์โทรศัพท์กันนะครับ เมื่อใส่ในส่วนของ เบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อกันแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็คลิกยืนยันกันได้เลยครับ หลังจากนั้นนะครับในส่วนของระบบนะครับ ก็จะทำการแจ้งนะครับว่า เราได้ทำการลงทะเบียนและก็ถ้าถ้าเกิดว่าการตรวจสอบไม่มีปัญหาใดนะครับ ระบบก็จะแจ้งว่า ยินดีด้วยครับ เข้าสู่โปรแกรม Shopee Affiliate คุณสามารถใช้งานเครื่องมือต่างๆได้นะครับ ไปหน้าฉันก็คลิกตกลงกันโลดครับ ก็ถ้าเราอยู่ในหน้านี้ก็แสดงว่าเราได้ทำการสมัคร Shopee Affiliate กันเรียบร้อยครับ หลังจากนั้นก็ทำการแชร์การแชร์ลิงก์หรือว่าสร้างวิดีโอรีวิวสินค้ากันได้เลยนะครับ Enjoy นะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ คลิปแนะนำวิธีการสมัคร Shopee Affiliate นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วนะครับ